สวัสดีค่ะ ไก่ค่ะ อายุ 50 ปีนะคะ พอดีเกิดในครอบครัวที่เป็นเบาหวานค่ะ คุณแม่เป็นนะคะ และเมื่อต้นปี 60 น้องสาวคนกลางอะค่ะ เข้าโรงพยาบาล แล้วหมอก็เจาะเลือด เพราะว่าเขาวูบไงคะ หมอก็เจาะเลือด แล้วก็พบน้ำตาลในเลือดสูงมาก เราก็มาปรึกษากันว่า น้องสาวก็ถามว่าพี่ไก่ แม่เราเป็นเบาหวานไหมครอบครัวเราเป็นเบาหวานไหม ก็บอกน้องสาวไปว่าครอบครัวเราเป็นเบาหวาน คุณแม่เป็นเบาหวาน แล้วก็เรามาปรึกษากันว่า ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมเบาหวานเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคที่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเป็นแล้วต้องทานยา ตลอดชีวิตเลย แล้วจะทำยังไงล่ะ พอดีลูกสาวก็แนะนำว่า แม่มีตัวสมุนไพรตัวหนึ่งนะ ทานง่ายด้วย ก็เลยแนะนำให้ทาน B-Garlic นะคะ เป็นกระเทียมดำ ให้น้องสาวทานก่อน แล้วก็ลูกสาวก็บอกว่าให้แม่ไปตรวจสุขภาพนะ เพราะว่าเบาหวานเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์ เราก็ไม่กล้าไปตรวจอะค่ะ เพราะว่า เรารู้แน่ๆอยู่แล้วว่าเราเป็น เพราะว่า3คนเป็นแล้วไงคะมีแม่เป็นแล้วก็น้องสาว2คนเป็น เรานี่ไม่รอดแน่ แล้วทำไงล่ะ เราก็ แอบถามน้องสาวว่าคุณหมอให้ทำยังไง คุณหมอก็ให้กลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน แล้วก็ น้องลูกสาวก็แนะนำให้ทาน B-Garlic นะคะ กระเทียมดำ B-Garlic ไก่ก็ทานมาได้ประมาณ2ปี ก็ทำใจกล้า เพราะว่าอาการเราไม่มีไงคะ ก็ไปตรวจปฏิเสธกันตรวจตลอดอะค่ะ ไม่กล้าไปโรงพยาบาล ล่าสุดนี้ไปตรวจคุณหมอบอกว่า ผลตรวจเลือดของคุณไม่มีน้ำตาลนะคะ98 ค่ะ ก็ดีใจหมดกังวลไปเลย เพราะว่าเราอายุ 50 ปีแล้ว ถ้า มันไม่มีมันก็เขาไม่มีละค่ะ ก็คนในครอบครัวเป็น เรารู้ว่าเบาหวานมันคือกรรมพันธุ์ไงคะ เราเลือกที่จะไม่เป็นได้ เชื่อว่าทุกคน ไม่อยากกินยาแล้วก็ไม่อยากเป็นโรคเบาหวาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ B-Garlic ที่ทำให้ครอบครัวของไก่ ปลอดภัยจากเบาหวาน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้ B-Garlic ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก